สวัสดีกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 25 part ที่ 3 นะครับ เวลา 22:41 น.แล้วนะ ก่อนหน้านี้เรามี part ข่าวกับ part ของ Bitcoin ไปละ มา เรามาต่อ Altcoin กันครับผม วันนี้ Ethereum พี่ใหญ่แห่ง Altcoin เป็นยังไงบ้างนะ ขอ Daily ก่อนเลย แท่ง Daily สวยอยู่แล้วครับ เกิดแดงมานิดหน่อย ไม่ได้เสียอะไรมากนะ ขอดูกราฟ Daily ก่อนเลยแล้วกัน Daily มีการแตะเส้น Bollinger ด้านบนยอด Bollinger เนาะ เราก็มีการเหมือนกับว่ากลับเข้าโซนของภายใน Bollinger อยู่ เป็นการเหมือนกับว่าชะงักตัวเล็กน้อย แต่ยังไม่มีการ confirm ว่าจะย่อต่อเขาสามารถเบรกขึ้นต่อได้เลยนะ แบบนี้ครับ อาจจะย่อต่อนิดนึง แล้วก็ขึ้นต่อ ขึ้นต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตีโซนเหมือนเดิมฮะ โซนในการเข้าออกให้เร็ว Stochastic RSI ยังสวยครับ ยังมีความทิ้งห่างกันอยู่ระหว่างเส้นเปอร์เซ็นต์ K กับเปอร์เซ็นต์ D ห่างกันอยู่ 20 หน่วยเลย ถือว่าสวยอยู่ MACD ก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับ ในภาพของ Daily เนี่ย ถือว่า Ethereum เริ่มพอฟอร์มทรงที่ว่ามีความน่าสนใจเพิ่มขึ้น ส่วนใน Time Frame 4 ชั่วโมงในวันนี้นะครับ เมื่อกี้เราดูภาพใหญ่แล้ว เราย่อลงมาใน 4 ชั่วโมง ใน 4 ชั่วโมงเนี่ย สามารถย่อก่อนแล้วเหย่งขึ้นต่อได้นะ มันโดยที่จะไม่ทำให้ทรงของ Daily เสียทรง เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็น High ใหม่แล้วนะ ที่ทำ Higher High Higher Low เลย ชอบมาก สวยมากนะครับ Low ที่ 1 ของ ETH Low ที่ 2 ของ ETH เห็นไหมฮะ ยก High High 1 ETH High 2 ETH ก็ยก เพราะฉะนั้นตีเส้นได้แล้ว เส้นเทรนให้เขา เปิดแม่เหล็กแป๊บ เนี่ย ง่ายๆเลยครับ Dow Theory ไปครับ ตีเส้นเทรนไปนะ อันนี้อะไรเนี่ย ลบไป ไม่ได้ใช้ เนี่ยเราก็จะเห็นครับ มันก็อยู่ในโซนละ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ฮะ ถ้าหากว่า Ethereum ไม่หลุดโซนของเขา ปัก แถวเนี้ยปิดเนื้อดีๆ เขาก็มีโอกาสเหย่ง และครั้งเนี้ยเหย่งอาจจะมีการ break up ขึ้นหรือเปล่า หรือถ้าเป็นกาวร้ายๆนะ เราจะตี3แผนอยู่แล้ว เมื่อกี้เรากาวแผนดีเนาะ ต่อมากาวแผนร้าย กาวแผนร้ายจริงๆแล้วอะทรงเนี้ยมันจะออกแนวเป็น เขาเรียกว่า bear flag เป็นธงหมี ลงมาแรงๆตุ้ม แล้วก็มีการ sideway up เบาๆ แล้วก็ลงต่อ อันนี้คือ pattern ที่ว่ามีการระบุไว้นะฮะ เป็น pattern ของเขา จริงๆก็ถือว่าเป็นกาวฝัดที่น่ากลัวพอตัวนะ แต่ถ้าเราเล่นตามแผนครับ เรามีโซนของเราในการเข้าออก เราก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่ง จากที่ว่าอย่างที่เราเคยบอกกันในคลาสก่อนๆเนาะ ในคลิปก่อนๆ ที่ว่าการ stop loss มันก็เหมือนกับการเราตัดนิ้วฮะ เรายอมตัดสักนิ้วก้อยนิ้วนาง ดีกว่าไปตัดทั้งแขน อะไรประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เขาย่อลงไปเราตัด2นิ้วใช่ไหม โดนไป 10% ตัดไปแล้ว2นิ้ว ย่อลงไปแรงๆ ระหว่างนั้นคือเราก็นิ่งละ แล้วพอย่อลงมาปั๊บ เราก็มาเก็บได้ในโซนด้านล่าง ขึ้นไปอีก คราวเนี้ยมันมากกว่า 10% หรือเปล่า มันอาจจะเป็นประมาณ 3 กาวไปเนาะ เมื่อกี้ 10% อ่ะ 20% แล้วกัน 20% นะ สมมติมันขึ้นกลับไปอีก 20% แปลว่าอะไร เพื่อนก็ได้นิ้วเพิ่มเป็น 4 นิ้วเลยนะ ใช่ไหม เนี่ยแหละคือหลักการ stop loss ง่ายๆครับ ป้องกันความเสี่ยงในการขาดทุน แล้วก็ไปช้อนของถูกในตอนข้างล่าง แค่นั้นเลยนะ โอเค ได้โซนละ มารอดูวันนี้ วันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรได้บ้างไหมนะ อันนี้ Technical Analysis เลยนะ ข่าวของ Ethereum ตอนนี้วันนี้ผมขออภัยจริงๆ ผมไม่ได้ตามข่าว Ethereum เลย วันนี้วุ่นวิ่งงาน <laughs> นะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆถ้ามีข่าวแชร์มาได้นะ เดี๋ยวผมจะอ่านออกข่าวให้ <laughs> นะ โอเคครับ Ethereum ฮะ ในวันนี้ก็จริงๆก็ยังอยู่ในโซนกล่องเหลืองที่เราตีกันไว้ตั้งแต่อดีตนะ มันติดอีกแล้วเมื่อตอน 11 โมง เนี่ย ถ้าเราสมมติเราลบเส้นออกไปใช่ไหม มันก็ยังอยู่ในโซนสีเหลืองเดิมที่เราตีกันไว้ และทำไม และเขายังไม่ทำ higher high ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่นะ ต้องว่าไงดี จริงๆเขาทำ higher high ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเราเทียบกับ high เดิมตรงเนี้ย มันก็ยังถือว่ายังติด high เดิมอยู่ แต่ยังดีที่เขายก low ครับ เขายังยก low เนี่ย เขาก็จะค่อยสะสมแรงไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ย แล้วก็ดีดขึ้นเปี้ยงสักทีหนึ่งนะ หมัดฮุกพัวสักทีหนึ่ง ขึ้นไปเลย กาวอีกแล้ว <laughs> โอเค สำหรับแผนวันนี้จริงๆแล้วเขาย่อได้ถึงเส้น MA 50 เหมือน BTC เลย โดยที่เขาจะไม่เสียทรงในการที่ว่าจะฟอร์มทรงเป็น sideway up เบาๆ ได้ เพราะว่าเขายก low low เขายังยกได้อีกนะ เขายกได้จนสามารถย่อจริงๆ เขาย่อได้ถึง 1,042.33 ดอลลาร์เลย แต่มันจะออกไม่ทันเนาะ สำหรับคนที่ว่าแบบวัยรุ่นใจร้อน วัยรุ่นคริปโตใจร้อนแบบช้อนไปแล้วแถวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่ง 1,147 สมมุติ ช้อนตรงนี้ไปเขาย่อลงมาเนี่ย ถ้าความเห็นผมจริงๆ รอ test แถวๆเส้น MA 50 ก่อน ถ้าหากหลุดเรายอมเสีย เรายอม cut loss ที่ 1,075 ดอลลาร์เนี่ย มีความน่าสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าเขาย่อลงมาแถวๆเส้น MA 50 ไม่หลุด เพื่อนได้ตรงโซนนี้ เพื่อนก็ช้อนตรงนี้ได้ มีความน่าสนใจในการช้อน ช้อนเพื่อถัว ถัวเสร็จพอขึ้นก็สบายเหมือนเดิมฮะ แต่ stop loss ต้องมีนะครับ เล่นต้องมี stop loss โอเค stop loss ของ Ethereum ครับ 1,075 ดอลลาร์ที่เดิม <coughs> ทำไมถึงใช้ที่เดิม เพราะว่าเส้น MA 50 รอรับอยู่ ถ้าเราปรับให้มันขึ้นไปอีก ใกล้กับเส้น MA 50 มันมีโอกาสหลุดอยู่แล้ว มันต้องหลุด หลุดลงมาแต่ปิดเนื้อ ขอปิดเนื้ออย่าหลุดโซนสีเหลืองแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับของ Ethereum ไปเดี๋ยวเราจะวิ่งตัวอื่นแบบรวดเร็วเลยนะ ADA ครับ ADA Time Frame Daily ว่ายังไง Daily ทำฟอร์มทรงน่าสนใจครับ ออกแนว sideway ถึง sideway up ใช่ RSI พยายามยกใน Daily บ้าง มีติด high นิดนึง แต่ก็ยก low แล้ว Stochastic ขึ้นอยู่นะ สวยสวยสวย Daily สวย ต่อมาใน Time Frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ ADA เนี่ยมีหลุดเส้น MA 14 บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถือว่าทำ lower low low เก่าเขาอยู่แถวๆ 46.28 หน่วยของ RSI นะครับ ยังไม่ถือทำ lower low เพราะฉะนั้นยังมีความว่ามีออกแนว sideway ครับ ถ้าเขาย่อลงมาหนักกว่านี้ จะเริ่มไม่ใช่ sideway ธรรมดา จะเริ่มเป็น sideway down นะ Stochastic มีการย่อลงมาดีครับ ย่อลงมาก่อน อย่างที่เราบอกกันใน Bitcoin ด้วย ย่อลงมา test เส้น MA อยู่ให้ได้ ถ้าเขา test แล้ววิ่งอยู่บนเหนือเส้น MA นะ สบาย ทำไมถึงสบาย เพราะว่าการที่เขาวิ่งเหนือเส้น MA ได้ นักลงทุนจะมองฮะ เหมือนเดิม ผมก็มองเหมือนนักลงทุน นักลงทุนก็บางคน นักลงทุนบางคนจะมองเหมือนผม ไม่สิ ผมต้องพูดว่า ผมมองเหมือนนักลงทุนบางคนนะ เพราะผมอ่อนแอกว่าเขา ผมเกิดหลังเขา ผมคิดว่าจะประมาณนี้ได้นะครับ Histogram ก็มีการย่อลงต่อเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น sideway ได้ครับผม สุดท้ายแล้วของ ADA หรือ Cardano นะฮะ ไม่ควรหลุด 0.4668 ดอลลาร์ 0.4668 ดอลลาร์ ถือว่าเป็นเส้นที่น่าสนใจแล้ว ไม่ควรหลุดนะ ไม่ควร ต่อมาครับ Solana Solana เนี่ยผลพวงจากข่าวดีหลาย ๆ อย่างครับนะทั้งการที่จะบอกออกมือถือมาบ้าง แล้วก็เหมือนกับว่ามีเพื่อนได้คุย ผมได้คุยกับเพื่อน ๆ ที่เขาอยู่ในวงการ Solana เขาบอกว่าในกลุ่มของ Community Solana เนี่ยเขาเหนียวแน่นมากนะ เขาแบบ เหมือนกับว่าเขาก็พร้อมที่จะเก็บ Solana และ Solana เนี่ยก็พยายามจะทำอะไรที่มันมากกว่าการที่ว่าจะเป็นอยู่ณปัจจุบัน เขาพยายามจะกระเตื้องต่อยอดขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะมีการเก็งกำไรหรือว่ามีการเก็บของบ้างแล้วนะครับ แต่เราเล่นตามโซนนะฮะ ใช่ คือจะว่ายังไงดี รักเหรียญได้ไหม จริงๆไม่อยากแนะนำให้รักเหรียญเหมือน รักหมายถึงว่ารักรอเรือ อย่าไปชื่นชอบเขาจนแบบเชียร์เขาว่าเฮ้ยเขาย่อเขาไม่ได้ร่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ นะให้ระวังนิดนึงแค่นั้นเอง ถ้าหลุดโซนขึ้นหนีก่อนได้นะครับ แล้วค่อยไปฟอร์มทรงกันใหม่ โอเค จริงๆแล้วเมื่อวานน่าจะใช่นะของเมื่อวานครับ ที่เราตีโซนสีชมพู เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมอยากจะลองดูว่าเขายังติดโซนเดิมได้จริงไหม และเป็นจริง ทำไมถึงเป็นจริง มันติดแรงรับแรงต้านสำคัญแค่นั้นเองนะครับ แถวๆ ตอนนี้ติด 40 ดอลลาร์ มันเป็นเลขที่สวยอยู่แล้ว 40 ดอลลาร์เนี่ย เมื่อตอน 15 นาฬิกาของวันที่ 24 ครับ มีการเย่งขึ้นไปเหนือ 40 ดอลลาร์ แล้วก็พยายามฟอร์มทรงที่น่าสนใจ เราก็เลยตีโซนกันไว้เนาะของเมื่อวาน ว่าเนี่ย ทรงเนี้ยถ้าไม่หลุดโซนสีชมพูเนี่ยน่าสนใจ และเขาก็ไม่หลุดเขาก็ขึ้นต่อ แต่ตอนนี้มีการลงมา test 40 ดอลลาร์ ทำท่าจะหลุด 40 นะ แต่ทุกอย่างมันยังไม่ confirm ครับ เพราะว่าเราดูใน time frame 4 ชั่วโมง เราก็ต้องรอปิด time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สำหรับแผนก็แผนเดิมกับเมื่อวานอีกแล้ว วันนี้ไม่ค่อยได้วิ่งเนาะ แผนเดิมเมื่อวานก็คือการที่ว่าโซนสีชมพูครับ ตอนนี้กลับเข้ามาอยู่ในโซนสีชมพู เพราะฉะนั้นก็ stop loss เหมือนเดิมที่น่าสนใจเนาะ ขออนุญาตปรับขึ้นให้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าจะได้หนีกันเร็วขึ้นดีไหม เอาไม่เอาดีกว่า แล้วเอาแผนเดิม เราพยายามเล่นตามแผนอย่าเล่นตามอารมณ์ บางทีมีความอยากอารมณ์อร่วยให้น้องเขานะ ประมาณนี้ครับ ก็ 37 ดอลลาร์ stop loss ที่น่าสนใจเหมือนเดิม ในตรงนี้จริงๆมีเส้น MA 200 รอรับ จริงๆอยากจะให้รับอยู่ ในตรงนี้คือมีการย่อสะบัดมาตุ้ม โดยที่ไม่หลุด 37 ก็ได้ แล้วก็ sideway ใหม่ ก่อนที่เขาจะขึ้นอีกรอบ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าหลุดโซนสีชมพูหนีออกมาก่อน เราค่อยฟอร์มทรงใหม่แล้วค่อยเข้านะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำนะ ไม่ได้ชี้นำ <laughs> ขออภัยด้วยวันนี้ผมมีจิบน้ำแก๊กฮวยไปหน่อยหนึ่ง อาจจะพูดไม่เหมือนเดิมสักเล็กน้อย โอเคครับ NEAR วันนี้ขึ้นได้โหดมากนะครับ ขึ้นมาโหดแบบโหดปุยมุ้ย ไม่แน่ใจว่าข่าวอะไรนะครับ เพราะว่าวันนี้ขออภัยจริงๆ วันนี้ไปวิ่งงานมา ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องแท่งไหนนะ แท่งเมื่อตอนเมื่อวานเราวิเคราะห์ถึง 23 เราวิเคราะห์ถึงตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้เขาขึ้นมา ว้าว 16% แล้วก็ย่อมาเหลือ 7% นะ แปลว่าเมื่อวานน่ะไม่ย่อลงมาแถวๆโซนสีเหลืองเลยที่เราวิเคราะห์ไว้ว่าอาจจะย่อลงมาแถวๆเส้น MA 50 ไม่ย่อนะ เขาขึ้นปึ๊ดเลย ขึ้นไปตั้งแต่เมื่อตอนตีสาม 7โมงเช้า 11โมงเช้า จนย่อตอน 15 นาฬิกา และถึงเวลาปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ เขาถือว่าขยับโซนแล้ว เพราะฉะนั้นโซนสีเหลืองก็ให้ขยับขึ้นไป โซนสีแดงก็ย่อลงมา โอเค ได้ครับ โซนนี้ถือว่ามีความน่าสนใจนะ อันนี้สีแดงนี้ให้เป็นสีม่วงไปก่อน ยังไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนการเหย่งรอบต่อไปของ Near Protocol ของ Near on Palace นะ Palace ก็แพลตฟอร์มที่ว่าคนไทยไปขายงานอยู่บนนั้นเยอะมาก NEAR เป็นมิตรกับคนไทยมากๆจริงๆนะครับ โอเค โซนสีเขียวตรงนี้ทำไมถึงเลือกตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันมีเนื้อเดิมครับของเมื่อช่วงวันที่ 11 แล้วก็เส้น MA 200 กำลังย่อลงมาใกล้จะมาสัมผัส เพราะฉะนั้นแล้วโซนสีเขียวเนี่ยจะแข็งอยู่พอตัว แข็งคืออะไร แข็งคือการที่ว่าเขาจะเบรกรอบที่ 1 หรือรอบที่ 2 แบบนี้ฮะ อาจจะย่อลงมาปุ๊บ แล้วก็เหย่งขึ้นปั้งรอบที่ 1 ผ่านไหม เพราะว่าเส้น MA 200 กำลังลงมา มาถึงนี่ ถ้าไม่ผ่านก็ย่อลงมาอยู่ในแกประหว่างโซนเขียวโซนเหลืองก็ได้ แล้วก็เทสอีกรอบตึ้ง ถ้าหากยืนเหนือได้เนี่ย จะเริ่มมีความน่าสนใจในการที่ว่าจะฟอร์มทรงกลับขึ้นไป ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ NEAR Protocol ครับ 3.933 ดอลลาร์ 3.933 ดอลลาร์ไม่ควรหลุดนะครับ NEAR Protocol โอ้วันนี้ลาก NEAR ยาวเชียว SAND ก็เหมือนกันโอเคครับ SAND ติดแล้วรอบที่ 1 ตามที่เราดูไว้เมื่อวาน ติดเส้น MA 200 ทำไมถึงติดเส้น MA 200 กันครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เขาจะ take profit กันฮะ เขาลากกันมาตั้งแต่ตรงเนี้ย เนี่ยเราไว้บรรทัดวัดง่ายๆครับ กี่เปอร์เซ็นต์ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30 กว่าคูณ leverage เข้าไปสิ คนเล่น leverage เท่าไหร่ขั้นต่ำ 20 30 คูณ 20 3 2 6 600% โอ้โห เกินปุยมุ้ยนะ เกินปุยมุ้ยเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ ครับ ตอนนี้เขาจะอยู่ในทรงที่ว่ามีการ take profit บางส่วนแล้วก็รอก่อนว่าเขาจะทำ low ถึงสุดแค่ไหน แล้วค่อยหาช้อนซื้อ เราไม่ต้องช้อนตอนที่เขาลงต่ำสุดก็ได้ แต่เราช้อนตอนที่เขาฟอร์มทรงแล้วก่อนขึ้น เหมือนกับว่าตรงเนี้ยคือจุดต่ำสุด เนี่ยเขาย่อลงมาตึ้ม เนี่ยแถวๆเนี้ยต่ำสุดเนาะ เราไม่ต้องเป็นผู้กล้าก็ได้ครับ เราเป็นผู้ตามที่ดีครับ เราเห็นว่าโซนตรงเนี้ยเริ่ม sideway ก็ช้อนซื้อซะ อ๋อ ขออภัยผมห้ามชี้นำ โซนเนี้ยถ้ามัน sideway ก็มีความน่าสนใจในการช้อนซื้อครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดในการซื้อปาต้องโกนะ โอเค ประมาณนี้ โซนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับ นะ ผมว่าวันนี้ผมรั่ว <laughs> โอเค ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับโซนวันนี้เดี๋ยวผมขยับให้ก่อน เอาเป็นโซนสีเขียวขยับขึ้นมา เพราะว่าวันนี้น้องทำทรงได้ดีแล้ว ของแซนนะครับ แซนก็ยังเป็นลูกรักอยู่ดีครับ ลูกรักรอเรือนะ ผมชอบใน Metaverse เขา ผมเลือกใน Metaverse เขาไง โอเค เขียวนี่เลย เขียวขึ้นไปเลยลูก ทำไมถึงจะต้องมาติดตรงนี้ เพราะว่าแถว เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันก็ต้องติดอะแต่ไม่เป็นไรเราเอากาวอีกนิดนึงเอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มีการ sideway พอตัว เอาโซนนี้แหละ นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเราตีตรงนี้มันจะใกล้เคียงกันมาก มันจะไม่มี gap ให้เขาวิ่ง จริงๆแล้วเวลาเขาเบรกเส้นสำคัญอย่างเส้น MA 200 MA 50 เนี่ยเขาจะดีดแรงๆได้ นะครับ เพราะฉะนั้นโซนรับต่อมาที่น่าสนใจก็แถวๆโซนสีเขียวนี้ โอเคครับ SAND วันนี้ SAND 1.0334 ไม่เอา 1.0333 ดอลลาร์ครับ 1.0333 ดอลลาร์ไม่ควรหลุด stop loss แถวนี้น่าสนใจ <coughs> นะครับ AVAX ว่าไงบ้าง AVAX ขึ้นไปจะไปติดแถวแถวโซนเส้น MA 200 เนาะ ย่อลงมาอยู่เส้น MA ยังไม่หมด ยังไม่หยุด เนาะยังย่อลงมาต่อ ไม่ได้ ตอนอันนี้ต้องขยับเหมือน SAND อันนี้ต้องขยับปรับโซนให้เขา ออกเร็วๆ ออกตรงนี้ เส้นสีฟ้าใกล้ๆเส้นสีฟ้าเลยเป็นเส้นเทรนเมื่อเราตีของ weekly ที่แล้ว หมายถึงว่าเป็นเส้นที่อ้างอิงจาก weekly ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็โซนสีแดง น่าจะย่อมาแถวโซนนี้ ขึ้นมาตุ้มลงมา แล้วก็ยืนเหนือโซน เพราะว่ามันจะมีเส้น MA 50 มารอรับอะ ตึ้ม เพราะฉะนั้นโซนสีแดงขอต่ำกว่าเส้น MA 50 แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะยืนเหนือโซนสีแดงได้อยู่แล้ว นะครับ ก็สำหรับ AVAX ครับ 18.8 ดอลลาร์ครับ 18.8 ดอลลาร์นะ ส่วนฟอร์มของ indicator เนี่ย ใกล้เคียงกันหลาย ๆ ตัว นะครับ ตอนนี้เหมือนออกแนวหักหัวลง ย่อตัว ทรงย่อตัวนิด ๆ นะ ทรงย่อตัว <laughs> โอเค มา BNB ครับ เหรียญสุดท้ายของวันนี้กับ 17 นาทีที่ผ่านมา โอเค ตอนนี้เราอัดไป 17 นาทีแล้วเนาะ BNB ในวันนี้ครับ มีการย่อลงมาบ้างเล็กน้อย มีการติดอยู่ในโซนสีเหลืองอีกแล้ว ไม่เบรกสักที นะ จริงๆข่าวดีก็มีเยอะนะ เมื่อวานก็โรนัลโดนะครับ คริสติโน โรนัลโดนะ นักฟุตบอลเนาะ ก็ได้จับมือเหมือนกับว่าจะทำ NFT บน Binance NFT ด้วย แต่ก็ มีการเหย่งแหละข่าวเมื่อวานน่ะทำให้เขาเหย่งได้บ้างนิดนึง แต่วันนี้ก็มีการเหมือนกับว่ายังรอฟอร์มทรงอีกแล้ว ทรงนี้ไป นะ ทำไมถึงเลือกทรงนี้อีกแล้ว มันเป็นโซนที่เราตีกันตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แล้วก็เขายังไม่เบรกโซนสีเหลืองครับ นะ โซนสีเหลือง เพราะฉะนั้นแล้วก็การที่เขาหลุดเดี๋ยวเส้น MA 50 จะขึ้นมารอรับ เพราะฉะนั้น 221 ดอลลาร์ BNB ไม่ควรหลุด 221 ดอลลาร์ ส่วนการฟอร์มทรง ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงหลาย ๆ ตัวเนี่ยทรงคล้ายกัน มีการย่อลงมาของ RSI โอ้ BNB ย่อแรงนะ RSI เกือบทำ lower low แล้วอีกนิดนึงเนี่ย ถ้าเขาย่อลงมาแถว 48.8 หน่วยของ RSI เนี่ย ถือว่าทำ lower low ที่ใกล้เคียงเดิม เรียกว่า low ที่ใกล้เคียงเดิมแล้วกันนะครับ Stochastic ก็ย่อลงพอตัวเหมือนกัน เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ตามแผนมีความน่าสนใจในการตั้ง stop loss แถวๆนี้ฮะ รอดูไม่ควรหลุด 221 ดอลลาร์ BNB นะครับ โอเค โอ้ ตอนนี้ Bitcoin หลุด 11,000 ดอลลาร์แล้วนะ ย่อลงมา ย่อลงมา โอเค ก็รอดูอยู่ครับ ขอย่อสุดเนี่ยก็คืออย่าหลุดแถวแถว 20,300 ดอลลาร์ 20,350 ดอลลาร์นะ ถ้าไม่หลุดเนี่ย เป็นการฟอร์มทรงที่มีความน่าสนใจในวันจันทร์เลยนะ วันจันทร์มีการเล่นแน่นอน เล่นทางไหนล่ะ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวผมขอโฆษณานิดนึงก่อนจบกราฟในวันนี้นะ อันนี้ก็จบแล้วแหละ เราก็วิเคราะห์กราฟ Altcoin ครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะ ทุกวันจันทร์เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์กราฟที่ของทาง Human X Club นะครับ ก็จะเป็นไลฟ์แบบนี้แหละ แต่ผมน่าจะได้เปิดหูฟังคุยกับเพื่อนๆละ เพราะว่าจะลองดู เพราะว่าน่าจะไม่โดน jump scare <laughs> นะครับ อาจจะได้คุยกันกับเพื่อนๆ หรือไม่ก็อาจจะแบบวิเคราะห์กราฟเสร็จ 1ช็อต แล้วเราก็มาคุยกันว่ามีใครสงสัยอะไรยังไง เพราะว่าน่าจะมีเปิดไมค์คุยกันแหละเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับผมนะ ก็มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม กดแท็กถามได้นะ หรืออยากเปิดไมค์พิมพ์แท็กถามมาแล้วเดี๋ยวผมเปิดหูฟังนะครับ โอเค งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ฮะ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องนึงผมลืมบอก ผมว่าการวิเคราะห์กราฟผมอาจจะต้องขออภัยด้วยบางทีมันจะมีช่วงเวลา 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ย บางทีผมไปฟัง AMA บางทีถ้าหากว่ามารอดูอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์บอกไว้ในห้องของ Crypto Talk นะฮะ ว่าวันนี้จะมีการไลฟ์อยู่ตอนกี่โมงละกันนะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีหลายโปรเจกต์ที่จะ AMA แถวๆช่วง 3 ทุ่ม บางที AMA 3 ทุ่มผมก็ต้องเลทไปสัก 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่เข้ามารับฟังรับชมก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับอ๋อวันพรุ่งนี้จะเป็นไลฟ์ตอนสักประมาณ 4 ทุ่มนะฮะ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง พรุ่งนี้มี MA ของ Human X Club เดี๋ยวจะไปร่วมฟังของเขาอยู่ นะครับ โอเค เอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ ฝันดีครับทุกคน